สวัสดีครับ มาพบกับทาโร่อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเซตที่มีชื่อว่า Super Combo Speed Series นั่นเองนะครับ เป็นเซตสมบูรณ์แบบใหม่ล่าสุดของเราเลยนะครับ มีจุดเด่นก็คือเน้นแก้ไขปัญหาที่หลากหลาย เรียกว่า Multi Skin Care นะครับ เช่นปัญหาหมองคล้ำดำนะครับ จุดด่างดำจากสิว หน้ามันรูขุมขนกว้างนะครับ ผลิตภัณฑ์ในเซตนี้จะช่วยลดขั้นตอนที่ยุ่งยากนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์มากขึ้น สูตรของผลิตภัณฑ์เข้มข้นครับ ส่วนประกอบนำเข้าแบบคัดพิเศษ และก็เป็นเซตสมบูรณ์แบบที่ดีที่สุดของเราในขณะนี้ด้วย ผลิตภัณฑ์ในเซต Super Combo Speed Series นะครับ จะมีด้วยกัน สอง ส่วน สี่ ผลิตภัณฑ์ ส่วนแรกชื่อว่า Speedy Standard นะครับ เป็นเซตมาตรฐานนะครับ มี สาม ผลิตภัณฑ์ประกอบด้วย หนึ่ง Skinify Essential Foam ราคา หกร้อยยี่สิบ บาท สอง Vita C Source Serum ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สาม Photo Finish บี บี for Men เอส พี เอฟ ยี่สิบแปด ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ในส่วนที่สองนะครับ ชื่อว่า Speedy Activator มี หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ นั่นก็คือ Exclusive Night Liposome ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ในเซต Super Combo Speed Series นะครับ สี่ ผลิตภัณฑ์ที่กล่าวมาข้างต้นนี้จำเป็นต้องใช้ร่วมกันเพื่อผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้น และเพื่อการทำงานของผลิตภัณฑ์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยนะครับ เน้นพิเศษนะครับสำหรับ Speedy Activator Exclusive Night Liposome เนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้กับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอื่นๆของคุณได้ด้วยนะครับ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกของเรานะครับเป็นโฟมล้างหน้านะฮะ ชื่อว่า Skinify Essential Foam นั่นเองนะครับ เลขที่ใบรับแจ้งก็คือ หนึ่งศูนย์ หนึ่ง ห้าห้าศูนย์ หกสองสองสอง นะครับ ตัวเลขนี้ก็คือเป็นตัวเลขเลขที่ใบรับแจ้งนะครับ ตามพระราชบัญญัติเครื่องสำอางครับผม โฟมตัวนี้นะครับเป็นสูตร Non Ionic ครับ สูตรพิเศษเลยนะฮะ จาก Phytocell Tech นะครับ Melas Modestica นั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่ได้รับรางวัล The Best Active Ingredient Innovation สองพันแปด นะครับ จากสถาบัน European Cosmetic นั่นเองนะครับ จุดเด่นก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็นสูตร Non Ionic เป็นโฟมไม่มีฟองนะครับ สูตร พี เอช Balance ด้วยนะครับ หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้แล้วเนี่ย ใบหน้าของเราก็จะไม่แห้งตึงนะครับ พร้อมกับสะอาดนะครับ เต็มที่เลยพร้อมสู่การบำรุงนะครับ จุดเด่นของมันนะครับ อย่างที่กล่าวมาข้างต้นก็คือมีสารสกัดจาก แอปเปิล ซึ่งได้รับรางวัลจาก European Cosmetic นะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังมีสารบำรุงอื่นๆ เช่นนะครับ Licorice Extract นะครับ Licorice Extract นั้นก็จะช่วยดูแลในเรื่องของผิวให้ดูกระจ่างใสนะครับ ลดเลือนรอยดำคล้ำ แล้วก็ช่วยดูดซับรังสี ยู วี ด้วย มีคุณสมบัติลดอาการระคายเคืองด้วย เรียกว่ามีสาร whitening ตัวนี้เนี่ยดูแลในเรื่องของถ้าเกิดใครมีปัญหาหมองคล้ำจุดด่างดำเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังมีส่วนประกอบของ Foam Officinalis นะครับ หรือว่า Mushroom Extract นั่นเองนะครับ เป็นสารประกอบ เป็นสารสกัดจากเห็ดนั่นเอง ช่วยสมานผิว มีคุณสมบัติเป็น Skin Firming Agent นะครับ Astringent แล้วก็ Anti-Aging ซึ่งช่วยปฏิบัติผิวให้ลายดูกระชับแล้วก็เรียบเนียนด้วยครับผม และนอกจากนี้ยังมี Camellia Sinensis Leaf Extract นะครับ ก็คือเป็นสารสกัดจากชาเขียวนั่นเองนะฮะ ในใบชาเขียวนี้มีสารประกอบที่เป็นสาร Antioxidant เนี่ยช่วยในเรื่องของ การต่อต้านอนุมูลอิสระนะฮะ ปรับผิวหน้าให้ดูเรียบเนียนกระจ่างใสยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ปริมาณของมันคือ เจ็ดสิบห้า กรัมนั่นเองนะครับ ตัวต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับ ไวตาซีซอสซีรั่มนะครับ เลขที่ใบรับแจ้งก็คือ หนึ่งศูนย์ หนึ่ง ห้าห้าศูนย์ ห้าหกหกแปด นั่นเอง ใหม่ล่าสุดเลยครับ ครั้งแรกที่นี่กับวิตามินซีในรูปแบบของ glycosphere โดยนาโนเทคโนโลยีนะครับ เหมาะพิเศษเลยสำหรับคนที่ต้องการฟื้นบำรุงผิวคล้ำเสีย หรือคล้ำเสียสะสมมาก หรือผู้ที่ต้องการความกระจ่างใสแบบเป็นธรรมชาติไม่มีสารอันตราย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ปลุกอานุภาพความกระจ่างใสอย่างสมบูรณ์แบบด้วยไวตาซีซอสซีรั่มนั่นเอง เป็นซีรั่ม whitening ล่าสุดนะครับ กับครั้งแรกที่นี่นะครับ เราจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์วิตามินซีที่อยู่ในรูปของ glycosphere นะครับ โดยนาโนเทคโนโลยีนะฮะ ซึ่งโครงสร้างแบบ nanoparticle จะสามารถแทรกซึมนะครับเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึก ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนทำให้มีความชุ่มชื้นนะครับ มีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ จะมีตารางนะครับจากการทดลองนะครับของ โกโบ นะครับ จากตารางนะครับเพื่อนๆจะเห็นด้านบนนี้ครับ ด้านบนนี้จะแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นจำนวนเดือนนะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นวิตามินซีที่อยู่ในรูปของสารละลายน้ำนะครับ เส้นสีเขียววิตามินซีจะอยู่ในบิวทิลีนไกลคอล ส่วนสีแดงนี้ครับวิตามินซีจะอยู่ในรูปแบบของ glycosphere เมื่อระยะเวลานานผ่านไป สาม เดือนนี่นะครับ ปรากฏว่าวิตามินซีซึ่งอยู่ในรูป glycosphere เนี่ยยังมีความสามารถ ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่ดีเยี่ยมมากกว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ ซึ่งในการทดลองการวิจัยนี้นะครับวิตามินซีในรูปของ glycosphere เนี่ยจะมีความสามารถในการต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีที่สุดเลยนะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยยังมี Grapeseed Extract นะครับที่อุดมไปด้วย Oligomeric Proanthocyanidin นะครับหรือว่า โอ พี ซี นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์แรงกว่าวิตามินซีถึง ยี่สิบ เท่า แรงกว่าวิตามินอี ห้าสิบ เท่าเลยทีเดียว รูปแบบของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับจะเป็นซีรั่มเข้มข้นนะครับในรูปแบบของ นาโนพาร์ติเคิล ด้วยโมเลกุลขนาดเล็กและก็เข้มข้นเนี่ยจะทำให้สามารถที่จะแก้ไขปัญหาผิวพรรณได้อย่างตรงจุดและก็เห็นผลด้วย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับปริมาณ สิบห้า มิลลิลิตร ต่อไปนะครับเราจะมาดูตัวต่อไปเลยก็คือ บี บี ครีมสำหรับผู้ชายนั่นเองนะครับชื่อว่า Photo Finish บี บี for Men เอส พี เอฟ ยี่สิบแปด นะครับเลขที่ใบรับแจ้งก็คือ หนึ่งศูนย์ หนึ่ง ห้าห้าศูนย์ ห้าหกหกเก้า เป็น บี บี ครีมสำหรับผู้ชายนะครับตามสไตล์เกาหลีพร้อมหล่อทันใจเลย เหมาะสำหรับนะครับผู้ที่ต้องการความเนียนใสทันใจปกปิดจุดด่างดำป้องกันแดดและก็มีสารบำรุงในช่วงเวลากลางวันด้วย จะมาดูกันนะครับว่า บี บี ครีมย่อมาจาก b e m i t Balm Cream นั่นเองนะครับเป็นครีมปรับสภาพผิวหน้าให้เรียบเนียนใสนะครับเน้นความปกปิดอย่างเป็นธรรมชาติเลยนะฮะมีสารบำรุงพร้อม ตัวป้องกันแดดในตัวด้วยนะครับนอกเหนือจากการปกปิดร่องรอยจุดด่างดำแล้วนะครับยังช่วยฟื้นบำรุงให้ผิว เรียบเนียนกระจ่างใส ประโยชน์ของ บี บี ครีมนะครับมีหลายข้อเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นใช้สำหรับปกปิดร่องรอยจากสิวรอยกระรอยฝ้านะครับ ช่วยปกปิดจุดด่างดำนะครับปกปิดริ้วรอยบนใบหน้า ช่วยปรับสีผิวบนใบหน้าให้กระจ่างใสทันทีขณะที่ใช้ ช่วยให้ผิวหน้าเรียบเนียน ช่วยควบคุมความมันได้ยาวนานยิ่งขึ้น ส่วนประกอบเด่นในผลิตภัณฑ์นะครับ Daisy Flower Extract นะครับนั่นคือสารสกัดจากดอกเดซี่นั่นเองให้ความกระจ่างใสแก่ผิวครับ มีไทเทเนียมไดออกไซด์และก็ซิงค์ออกไซด์นะครับซึ่งไทเทเนียมไดออกไซด์เนี่ยได้มาจากธรรมชาติสามารถป้องกันรังสีคลื่นสั้นและก็รังสีคลื่นยาวได้นะครับซิงค์ออกไซด์ได้จากธรรมชาติมีคุณสมบัติพิเศษคือป้องกันรังสีคลื่นยาวได้ สารทั้งสองนี้นะครับเป็นสารกันแดดจะไม่ดูดซับแสงแต่จะสะท้อนแสงรังสีให้หมดออกไปนะครับจึงไม่ทำให้เกิดอาการแพ้ สำหรับ Photo Finish บี บี for Men เอส พี เอฟ ยี่สิบแปด นะครับบรรจุในหลอดไฮโซเลยนะครับปริมาณ ยี่สิบ กรัม ตัวต่อไปมีชื่อว่า Exclusive Night Liposome นะครับเลขที่ใบรับแจ้งคือ หนึ่งศูนย์ หนึ่ง ห้าห้าศูนย์ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ชื่อว่า Speedy Activator นะครับเป็นตัวช่วยใหม่ใช้ผสมกับเวชสำอางของคุณนะครับเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่าด้วยไลโปโซมนำทางสารสู่ผิวนั่นเองนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผลิตจากโรงงานได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ช่วยนำสารสู่ผิวเร่งด่วน Speedy Activator นะครับผสมได้กับทุกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะครับ เหมาะพิเศษเลยนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการเห็นผลจากการใช้เวชสำอางในเวลาจำกัดและก็ต้องการฟื้นบำรุงอย่างเร่งด่วน ตัวนี้เป็น Speedy Activator นะครับ Exclusive Night Liposome เนี่ยนะครับใช้ผสมกับเวชสำอางของคุณนะครับเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่านะครับด้วยไลโปโซมนำทางสารสู่ผิว เวชสำอางบำรุงเพิ่มความเปล่งปลั่งให้กับผิวนะครับอนุภาคขนาดเล็กของไลโปโซมจะนำพาสารอาหารสำคัญเข้าสู่ผิวโดยตรงไม่เหนียวเหนอะหนะและก็ไม่ทิ้งความมัน ในส่วนของไลโปโซมนะครับก็คืออนุภาคขนาดเล็กที่มีลักษณะเป็นถุงกลมๆประเภทฟอสโฟลิพิดนั่นเองละลายได้ในน้ำ สำหรับข้อดีทางเครื่องสำอางก็คือ หนึ่ง ช่วยในการซึมผ่านของสารบำรุงได้ดีขึ้น สอง ทำให้ความยืดหยุ่นของผิวหนังไม่ถูกทำลาย สาม ทำให้สารบำรุงแสดงประสิทธิภาพได้ดีขึ้น และนอกเหนือจากนี้นะครับมีส่วนประกอบของซอยบีนนะครับช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นและเสริมความแข็งแรงให้กับผิวชะลอริ้วรอยที่เกิดจากวัยด้วย มีน้ำผึ้งนะครับเป็นสารธรรมชาตินะครับที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระโดยการปกป้องผิวจากการทำลายของรังสี ยู วี และช่วยกลับให้สู่สภาพปกตินะครับทำให้ผิวต้านรังสี ยู วี ได้มากขึ้นด้วย รับรองว่าถ้าเกิดใช้ผลิตภัณฑ์ไลโปโซมตัวนี้เนี่ยร่วมกับเครื่องสำอางของคุณรับรองเห็นผลได้อย่างรวดเร็วนะครับ ปริมาณนะครับ สิบ มิลลิลิตร และเพื่อที่จะเป็นเซต Super Combo Speed Series ที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับแนะนำให้คุณดูแลผิวกายเพิ่มเติมนะครับโดยใช้ Lab Solution White Q Body Lotion ซึ่งเป็น Body Lotion สูตรเข้มข้นป้องกันแดดได้พร้อมทั้งสารบำรุงผิวให้กระจ่างใสนะครับเมื่อใช้เป็นประจำจะพบว่าผิวสว่างขึ้น ปริมาณ หนึ่งร้อย กรัมครับ แล้วก็ดูแลริมฝีปากคุณด้วย Recover Lip Balm เพื่อให้ความชุ่มชื่นและก็พร้อมสารป้องกันแดดด้วยนะครับซึ่งจะเหมาะมากๆสำหรับผู้ที่มีปัญหาริมฝีปากหมองคล้ำและก็แห้ง ปริมาณ ห้า กรัม ทั้งสองตัวนะครับสามารถทำรายการซื้อเพิ่มเติมได้ในราคาสุดพิเศษเฉพาะผู้ที่ซื้อ Super Combo Speed Series โดยเฉพาะเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าทำรายการผ่านทางหน้าเว็บไซต์ก่อนกด Add to Cart ก็ให้ติ๊กเลือกด้านบนเมนู Add to Cart ได้เลยแล้วก็ค่อยกด Add to Cart นะครับส่วนลูกค้าที่ทำรายการสั่งซื้อผ่านทางโทรศัพท์ก็สามารถที่จะ สั่งซื้อเพิ่มเติมได้เลยครับผม